MiLLi Move มาแล้วนะคะ วันนี้เอาใจคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนทำงานทุกคนเลยนะคะ ใครๆก็อยากทำงานให้ได้ดีผลงานปังๆนะคะ แต่คุณอาจจะไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้นก็ได้นะคะ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามี ห้า เคล็ดลับอะไร ให้เราทำงานแบบ Work Smart บ้างค่ะอย่างแรกเลยนะคะ อยากทำงานให้สำเร็จแบบไม่เสียพลังเยอะเนี่ยช่วงเช้าของวันนะคะ เราตื่นมาแล้วเนี่ยเราต้องจัด priority ก่อนเลยนะคะ จัดลำดับความสำคัญของงานเลยนะคะ ว่างานในวันนั้นมีอะไรที่สำคัญเน้นๆเนื้อเนื้อ สามถึงห้า งานบ้านนะคะ แล้วก็จด list ออกมา หลังจากนั้นทำงานที่ยากที่สุดในนั้นก่อนนะคะ และเมื่องานที่ยากที่สุดสำเร็จได้แล้ว เราก็ต้องชมตัวเองด้วยนะคะ ว่าเก่งจริงๆ เยี่ยมจริงๆเลย เราจะได้มีแรงในการฮึดทำงานต่อๆไปที่เหลือให้เสร็จนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะคือกำหนดการทำงานเป็นช่วงช่วงละ เก้าสิบ นาทีนะคะ มีงานวิจัยที่ระบุชัดเจนทีเดียวค่ะว่าสมองของคนเราเนี่ยจะสามารถโฟกัสได้ในเวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีนะคะ ดังนั้นถ้าเราทำงานที่ยากที่มีความท้าทายเนื้อเนื้อเน้นๆไป เก้าสิบ นาทีแล้วให้เราพักสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่อยกลับมาทำอีก เก้าสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้สมองเราได้พักแล้วก็ refresh เพื่อจะกลับมาทำงานใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะเคล็ดลับที่สามนะคะคือต้องโฟกัสทำทีละอย่างนะคะ งานวิจัยระบุชัดทีเดียวค่ะว่าการที่เราทำงานอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปทำงานอีกอย่างหนึ่งทั้งที่อย่างแรกยังไม่เสร็จนะคะ สมองต้อง fine tune ต้องปรับจูนเยอะมากแล้วก็เสียเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะอย่าทำอย่างนี้ไม่เสร็จแล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เสร็จไปเลยดีกว่านะคะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นโฟกัสเพียงแค่อย่างนั้นเพียงอย่างเดียวค่ะ และเมื่องานแรกเสร็จแล้วค่อยเริ่มงานต่อไปแบบนี้จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ work smart มากกว่าด้วยค่ะเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะสำหรับใครที่อยาก work smart ก็คือกำหนด deadline ให้สั้นเข้าไว้ค่ะ กฎของพาร์กินสันพูดชัดทีเดียวนะคะว่างานน่ะเหรอ มันก็จะมีเวลาทำยืดยาวไปเรื่อยๆ จนถึง deadline นั่นแหละ ดังนั้นนะคะถ้ายิ่ง deadline ยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งยืดเวลาทำงานชิ้นนั้นนานขึ้นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ work smart ขึ้น ก็กำหนด deadline ให้สั้นลงนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเราอย่าปล่อยช่วงระยะเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นเองเราก็จะเป็นแบบที่เคยเป็นมาก็คือทำงานอะไรไม่เคยเสร็จสักทีจนกว่าจะถึง deadline นะคะ ดังนั้นเรามากำหนด deadline ตัวเองกันดีกว่าค่ะ ให้ทุกอย่างสั้นเข้าไว้ เราก็จะได้ทำงานได้ปริมาณเยอะขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับข้อที่ห้าก็คือต้องฝึกบริหารความเครียดค่ะ จริงๆแล้วการทำงานกับความเครียดเป็นของคู่กันเสมอนะคะ เราอาจจะคิดว่าเราไม่เครียดแต่จริงๆแล้วมีความเครียดแฝงอยู่แน่นอน ไม่ว่าคุณจะ work hard หรือแม้แต่ work smart ก็มีความเครียดอยู่นะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้จักจัดการความเครียด แต่ละคนมีวิธีแตกต่างกันไปนะคะ บางคนอ่านหนังสือแล้วก็ relax นะคะ บางคนออกกำลังกายก็ช่วยลดความเครียดได้ หรือบางคนนะคะหากิจกรรมอย่างอื่นทำก็ช่วยลดความเครียดได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าเราจำเป็นนะคะที่จะต้องพยายามหาอย่างอื่นทำนอกเหนือจากการทำงาน เพื่อให้ความเครียดของเราลดลง แล้วก็ให้ตัวเราเองผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น อย่างน้อยที่สุดการเริ่มงานใหม่ในวันใหม่ในสัปดาห์ใหม่จะได้สดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะหลังจากฟังไปแล้วนะคะว่า ห้า ข้อที่จะช่วยเรา work smart ขึ้นมีอะไรบ้าง คำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าเราทำแบบนั้นล่ะจะเกิดอะไรขึ้น บอกได้เลยนะคะว่ามีข้อดี สาม ข้อด้วยกันจากการที่เรา work smart มากขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือช่วยประหยัดแรงของเราค่ะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมีเวลาจำกัดมีแรงจำกัดนะคะ เราควรจะเลือกโฟกัสเฉพาะงานที่สำคัญและจำเป็นจริงๆมากกว่านะคะ อันไหนที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนค่อยทำก็ได้ ดังนั้นเมื่อเราจัดความสำคัญของงานได้แล้ว เราก็จะประหยัดแรงงานของเราไปได้เยอะทีเดียวค่ะ สอง ก็คือช่วยเพิ่ม productivity นะคะ หรือว่าผลิตภาพในการทำงานค่ะ เพราะว่ามีงานบางอย่างที่เราอาจจะรวมกัน แล้วก็ทำในเวลาเดียวกันได้ แล้วก็ทำให้เราทำงานได้เสร็จเร็วขึ้นด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะคือช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะเราจะรู้เลยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานปริมาณเท่าเดิมให้เสร็จเร็วขึ้นได้ หรือใช้เวลาเท่าเดิมทำงานในปริมาณที่มากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะคะ อย่าลืมชมตัวเองด้วยนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราจะได้ภูมิใจกับอีกหนึ่งก้าวที่ทำให้เราได้ work smart มากยิ่งขึ้นค่ะ